ไทม์ แอนฟิลด์ครับพาชิว 3 คู่เช่นเคยนะครับก่อนจะพากันชิว 3 คู่ครับพี่ๆครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับและหากพี่ๆคนใดครับอยากเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของผมครับ TIME 09ครับทางเรามีการดูแลมีกลุ่มตลาดสดให้พี่ๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดทั้งวันและยังมีกิจกรรมดีๆครับให้พี่ๆได้ติดตามกันด้วยนะครับ พาชิวคู่ที่ 1 ในวันนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างจ่าฝูงลิเวอร์พูลครับเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของลูตันทาวน์ทีมอันดับที่ 18 ของตารางครับ ลิเวอร์พูลครับเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บไม่หยุดเลยนะครับแถมพวกเขาเนี่ยยังมีนัดชิงคาราบาวครับในวันอาทิตย์ให้ต้องพะวงด้วยนะครับแต่ว่า 5 เกมหลังเนี่ยฟอร์มยังคงแข็งแกร่งนะครับชนะ 4 แพ้ 1 ในลีกยังคงทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงอย่างต่อเนื่องนะครับทางด้านของลูตันทาวน์5 เกมหลังเนี่ยฟอร์มยังไม่นิ่งนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับในลีกก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับอันดับที่ 18 นะครับสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นอยู่ไม่น้อยนะครับและถึงแม้ว่าลูตันทาวน์เนี่ยครับ2เกมหลังเนี่ยจะฟอร์มดีนะครับแต่มองแล้วบอลโคลเกตครับยังคงมั่นใจหงแดงนะครับน่าจะมีดีพอที่จะเก็บ 3 แต้มและผ่านกำแพงไปได้นะครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของลิเวอร์พูลครับ พาชิวในคู่ที่ 2 ครับพาพี่ๆเนี่ยไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นการพบกันระหว่างปอร์โต้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับปอร์โต้เจ้าบ้านครับผลงานรวมๆ 5 เกมหลังเนี่ยก็ยังใช้ได้นะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับในลีกของพวกเขาเนี่ยโปรตุเกสนะครับยังคงเป็นอันดับที่ 3 ของตารางนะครับทางด้านของอาร์เซนอลครับ ทีมจากเกาะอังกฤษครับที่ 5 เกมหลังเนี่ยผลงานเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆนะครับรวมไปถึงในลีกเนี่ยก็ยังขึ้นเป็นรองจ่าฝูงอีกด้วยนะครับรวมๆเนี่ยถือว่าลงตัวเลยนะครับคู่นี้เนี่ยมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังดูดีกว่านะครับและขุมกำลังและศักยภาพเนี่ยยังดูดีกว่านะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้เลือกเชียร์ทางด้านของอาร์เซนอลครับ พาชิวปิดท้ายในคู่ที่ 3 ครับยังอยู่ที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับพี่ๆครับเป็นการพบกันระหว่างนาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาเซโลนาครับนาโปลีครับเปลี่ยนเทรนเนอร์เมื่อ 2 วันก่อนนี้เองนะครับซึ่งอาจจะไม่ส่งผลดีต่อทีมอย่างแน่นอนนะครับและจนป่านนี้เนี่ยยังหาฟอร์มเก่งจากซีซั่นก่อนไม่เจอเลยนะครับกับสถิติเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวในรอบ 5 เกมของพวกเขานะครับขณะเดียวกันบาเซโลนาครับมาเยือนด้วยความพร้อมมากขึ้นนะครับและยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับคว้าชัยเนี่ย3จาก 4 เกมหลังสุดนะครับทัพอาซูกราน่าครับยังมีทีเด็ดทีขาดในการเล่นเกมรุกเหนือกว่าด้วยนะครับจึงมีโอกาสเนี่ยบุกมาคว้าชัยได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเกมแบบนี้ครับยังคงไว้ใจกันไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้เนี่ยมองกันชัวร์ๆนะครับอยากให้พี่ๆเนี่ยมองไปทางด้านของเพดานบนนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ